ช่วง Madame Tuang CUISINE สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์
ช่วง Madame Tuang CUISINE นะคะ วันนี้ Madame Tuang มี 2 เมนูที่ฮอตฮิตติดกระแสแล้วก็เรียกร้องกันมามากมายมาฝากกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เมนูแรกในวันนี้ค่ะ คือน้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ ใครเป็นคอหมูกระทะเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เป็นหนึ่งสูตรนะคะ ที่คุณจะเอาไปทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยเช่นเดียวกันค่ะ เอานะคะ น้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ ส่วนประกอบอันนี้คือเต้าหู้ยี้ค่ะ ก็เต้าหู้ยี้ที่เป็นกระป๋องมีน้ำแดงๆนี่แหละค่ะ เราจะเอาเต้าหู้ยี้นะคะ มาบดพอประมาณค่ะ เต้าหู้ยี้ก็จะให้ความเค็มแล้วก็มีความหอมค่ะ หลังจากที่บดแล้วค่ะ เราก็จะใส่เจ้าซอสพริกเข้าไปผสมค่ะ เราใช้ไม้ตีพริกเนี่ยคุณผู้ชม คนๆกวนๆเดี๋ยวก็ละเอียดแล้วค่ะ แต่ถ้าทำเป็นอุตสาหกรรมนะคะ เทลงในนี้เลยในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ เราก็ใส่น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันงาค่ะ เราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยตักขึ้นใส่หม้อค่ะ แล้วก็เปิดไฟให้ร้อนให้ส่วนผสมเนี่ยละลายแล้วก็เข้ากันนะคะ เอาละค่ะ เราก็ตั้งเตาให้เดือดค่ะ หลังจากที่ซอสของเราเนี่ยค่ะ เคี่ยวจนละลายเข้ากันดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเติมกระเทียมสับนะคะ พริกขี้หนูสับค่ะ ผักชีสับค่ะ น้ำจิ้มหมูกระทะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ